ค่ะพบกับเดริม channel ค่ะ
เหรอคะอาอ้อไปไหนคะ
อาอ้อไปว่าตัวเองแล้ว
เหรอ แล้วจะให้มาอีกไหมอ่ะ
ไม่
แล้วถ้าอาอ้อมาทำไง
ปิดประตูเลย
แล้วให้เข้าเลยเหรอ ให้ใจร้ายจังอ่ะ แล้วถ้าอาอ้อร้องไห้ทำไง ให้เข้าป่ะ
ไม่
ทำไมอ่ะ
ก็โอเค
อาอ้ออะไรนะ
โอเค
ขี้โมโหอาอ้อโมโหหนูเหรอเลยหนีกลับบ้านเลยเหรอ เพราะอะไรอ่ะ
เพราะหนูไม่รักอาอ้อ
เอ้าทำไมหนูไม่รักอาอ้ออาอ้อก็เสียใจอ่ะดิ
หนูไม่อยากรักอาอ้อ
ทำไมอ่ะ
อาอ้อขี้โมโห
อ๋อขี้โมโหเหรอ ตีอดีมเปล่าอ้ออะจริงเหรอแต่แม่จะต้องจัดการแล้วนะเนี่ย ตีลูกแม่ได้ยังไงเนี่ย ตีตรงไหนลูก อ๋อตีตรงไหน
แม่จ๋า
จ๋า
ตรงนี้หนูเป็นแผลแต่หนูไม่เจ็บ
ไอ้เงากัดเหรอ
ไม่ใช่หนูล้มหนูเดินถอยหลังแล้วหนูก็ล้มไปเลย
เหรอ เจ็บแล้วร้องไห้ไหมเนี่ย
ไม่ร้อง
ไห้เก่งอ่ะ
ไม่ร้อง
แล้วจะแกะได้ยังแปรงสีฟันอ่ะ
แกะได้แล้ว
ของใคร
ของหนู
ของหนูใครซื้อให้ แปรงแล้วเหรอไม่ล้างน้ำก่อนเหรอ เอาไปใส่ยาสีฟันไป บายบายก่อนแล้วสรุปว่าให้อ้อมาอีกไหม
แม่
หืม
หนูอยากกินขนมมาก
ก็ไปกินสิแล้วหนูจะให้อ้อมานอนกับหนูอีกไหม
ไม่
ทำไม
ก็อาอ้อหนีไปหนูไม่ให้อาอ้อ
อะไรอาอ้อหนีไปหนูไม่ให้อาอ้อเลย
เขาว่าหรือ
ไม่ให้อ้อเข้าบ้านเลยอาอ้อร้องไห้งือๆแน่ๆเลย
ร้องไห้ไปเลย
บ๊ายบายก่อน